สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดใยเดี๋ยวผมก็จะมาบอก อันนี้ด้วยบอกปัญหาที่เพื่อนๆโทรมาถามนะครับ ว่าเส้นใยทำไมเดินน้อยเดินบางมาก แทบไม่มีเส้นใยเลยทำไมของผมมันฟูขาวทุกก้อน เนี่ยเดินดีอย่างเงี้ย ขาวแบบนี้นะครับ ทำไมของเพื่อนๆไม่มีเลยนะครับ ก็ตอนที่เพาะเห็ดเสร็จอะเราจะปิดเราจะบ่มเชื้อไว้นะครับ ให้รดน้ำก่อน รดน้ำที่พื้นด้วยนะครับเนี่ย รดน้ำเยอะๆเลย กี่ลิตรกี่ลิตรก็ใส่ไปเลย รดแล้วให้มันแห้งก่อนนะครับ ให้น้ำซึมลงพื้นลงพื้นแล้วก็รดใหม่รดใหม่อยู่งั้นแหละ แล้วก็ฉีดน้ำด้านข้างนะครับ ตามผ้ายางตามโรงเรือนเราอะ ฉีดไปเลยข้างในอะ ฉีดเยอะๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปียกแล้วมันจะเน่าจะอะไรนะครับ เห็ดมันชอบร้อนชื้นนะครับ ร้อนอย่างเดียวนี้เส้นใยไม่เดิน เห็ดไม่ออกนะครับ ต้องชื้นด้วยนะครับ นี่ครับ ปัญหาง่ายๆเลย ที่ ไม่มีเส้นใย นะครับ แก้ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ แค่รดน้ำเยอะๆนะครับ เนี่ยเวลาเราบ่มไว้ปุ๊บเราเปิดขึ้นมามันก็จะมีไอน้ำจับโอ้โหเต็มเลย ตามในผ้ายางนะด้านข้างผ้ายางในโรงเรือนเราเนี่ย จับเต็มเลยนะครับ นั่นแหละถือว่าความชื้นพอดีเหมาะ สำหรับ เส้นใยเห็ดเหมาะกับที่เห็ดจะออกนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ผมก็มาบอก ปัญหาที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ว่าเส้นใยไม่เดินนะครับ เส้นใยเดินน้อยเดินบาง ก็แก้แค่ตรงนี้ตรงเดียว นะครับ เพิ่มความชื้นเยอะๆนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ